สวัสดีค่ะ มาทำหน่อไม้ดองกัน จ้า หน่อไม้นี่มันเป็นเสี้ยนเพราะว่าลมเข้า เขาตัดไว้หลายวัน หน่อไม้ถ้าตัดไว้หลายวันแก่หมดจ้า ดองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ต้องตัดถึงก็ดองเลย ตัดไว้หลายวันลมมันเข้า ไม่ดี จากอ่อนก็เป็นแก่มันเลยจ้ะ พอเราหั่นนี่มันจะมันจะสู้มีด รู้ว่าแก่ นี่อย่างนี้อ่อน อืม อืม หั่นหน่อไม้ดองกัน ให้น้ำใส ล้างแค่น้ำผ่านเลยอะ ล้างถ้าล้างแบบตักราดก็สี่ห้าน้ำ แต่นี่ล้างน้ำผ่าน ให้น้ำไหลผ่าน แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนดองพรุ่งนี้นะคะ แช่น้ำหนึ่งคืน หนึ่งคืน หนึ่งวันกับหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แล้วกัน เนี่ยแล้วล้างประมาณสิบน้ำนะ ล้างประมาณเป็นสิบสิบน้ำ ล้างจนน้ำใส แล้วมาดองกันจ้า เนี่ยมาดองกัน ดองอย่างนี้เก็บได้เป็นปีๆเลย เป็นปีเลยจ้ะ ใช้เกลือทะเล เกลือเม็ดอะเกลือทะเล ได้แล้วจ้ะ ไม่ใส่เยอะจ้ะ ใส่ไป ใส่ถุง ใส่ถุง เนี่ยใส่ถุงเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าถุงใส ถุงร้อน ที่เขาบรรจุข้าวสารขึ้นถังอะไร ความถุง เราก็เอาใส่ถุงเลย ดองแบบแห้งไม่ใส่น้ำเด้อ มีน้ำนิดหน่อยแค่นั้นแหละจ้ะ ไม่ใส่น้ำ แทบจะไม่ใส่น้ำเลย ดองแห้งจ้า ไว้แกงส้ม ไว้แกงกะทิ คนใต้เขานิยมแกงส้มกับแกงกะทิเนาะ พวกไปไปซุปไปอะไรมาไม่ไม่ค่อยนิยมจ้ะ เราก็ต้องทำตามตามค่านิยมในคนในถิ่นกินนะ ถ้าไปทำเป็นสับๆอย่างนู้นเคยทำแล้วขายไม่ได้ คนไม่กิน เสร็จ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วก็มัดปากถุง เสร็จได้แค่นี้ได้อะจ้ะ ดองหน่อไม้ เก็บไว้ได้เป็นปีๆอย่างเนี้ย เก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยไม่ต้องใส่น้ำแต่อย่าให้อากาศเข้า มัดอย่าให้มีอากาศเลย มัดอย่างเนี้ยจ้ะ เดี๋ยวเอาเชือกมามัดยางวงก็ได้ เสร็จ เสร็จแล้วได้แล้ว
หน่อไม้ดอง
ขาวมาก ขาว ขาวทั้งปี <laughs> ไว้ขายปีหน้าก็ยังขาวอย่างนี้ ยังขาวอย่างนี้ไม่มีดำ ทำอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึงปีหน้าหรอก ปีนี้ดองน้อย ไม่มีของ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาบ้านสาอาหารสาวใต้นะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ